ทีมชาติไทย U23 เสมอคูเวต 1-1 แต่ยังเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกเอเชียนเกม 2022 ทัพนักเตะช้างศึกทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ลงเล่นนัดเปิดสนาม นัดสุดท้ายของกลุ่ม E พบกับคูเวตณสนามมหาวิทยาลัยเจ้อเจียงตะวันออก โดยไทยก่อนหน้านี้เสมอบาเรน และแพ้เกาหลีใต้ หากเกมนี้ชนะจะเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายทันที นัดนี้โค้ชหละอิสระศรีทะโล หัวหน้าผู้ฝึกสอน จัดทัพ 11 ผู้เล่นคนแรก เปลี่ยนจากเกมแพ้เกาหลีใต้ 5 ตำแหน่ง โดยใส่ปุรเชษฐ์ทอดสนิทกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ขณะที่ยศกรบูรพา และแม็กซิมิเลียน สไตล์บาวเออร์ยังคงมีชื่อเหมือนเดิม นาทีที่ 9 ไทยออกนำ 1-0 จากจังหวะการยิงผีจับยัดของจักรพงษ์แสนมะหุง ที่ยิงลักไก่จากทางซ้าย บอลทะแยงมุดเสียบเสาสองเข้าไปอย่างสวยงาม นาทีที่ 16 ไทยมาเสียโควต้าเปลี่ยนตัวเร็ว เมื่อสไตล์บาวเออร์เจ็บจนเล่นต่อไม่ไหว ต้องส่งอนุศักดิ์ใจเพชรลงไปเล่นแทน เกมผ่านไปครึ่งชั่วโมงคูเวตมีโอกาสลุยใส่ไทยมากกว่า แต่จังหวะสุดท้ายก็ยังตีเสมอไม่ได้ ช่วงท้ายครึ่งแรกจักรพงษ์หวังจะยิงแบบเดิมอีกครั้ง แต่คราวนี้บอลหลุดออกไปเยอะ จบ 45 นาทีแรกไทยนำคูเวตอยู่ 1-0 ครึ่งหลังนาทีที่ 49 ไทยต้องมาเสียพิทักษ์พิมแป้ที่โดนอัดจนเจ็บ และส่งชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชลงไปเล่นแทน นาทีที่ 15 นพพลละครพลลงมาช่วยไทยไม่เสียประตู บินปัดลูกยิงของสุนทานอันฟารัตเอาไว้ได้ นาทีที่ 73 ไทยยังไม่ได้ประตูที่ 2 เมื่อผู้รักษาประตูคูเวตปิดมุมเซฟลูกยิงของพงศกรตรีศาสตร์เอาไว้ได้ อีก 5 นาทีต่อมา ไทยน่าได้ประตูที่ 2 อีกครั้ง แต่ปุรเชษฐ์ทอดสนิทยิงฟรีคิกกลางประตูหลุดออกไปแบบน่าเสียดาย ช่วง 10 นาทีสุดท้ายคูเวตใช้ลูกกลางอากาศกดดันเข้าใส่ทีมไทยอย่างหนัก จนกระทั่งนาทีบาปนาทีที่ 89 ก็มาได้ประตูตีเสมอ 1-1 จากจังหวะเตะมุม บอลมาถึงยูเซฟอัลฮาคานซัดเข้าไป ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มจบเกม เสมอกันไป 1-1 แต่ผลเช่นนี้ก็ทำให้ไทยยังผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ในฐานะทีมอันดับ 3 จาก 4 ทีมที่มีอันดับดีที่สุด คิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปนี้ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ หากชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการนำเสนอคลิปต่อไปด้วยนะครับ